ครับสวัสดีครับพบกับอาจารย์โตโซลาร์เซลล์อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำบุญ นะครับคือ มีศรัทธาจากประเทศญี่ปุ่นนะคือพี่จุน อิวาตะและครอบครัวนะครับ ก็ จะทำบุญวันที่ตรงกับวันเกิดคือวันที่19นะครับ ก็จะทำบุญทุกวันที่19ของทุกเดือน นะครับผมเป็นสะพานบุญให้พี่จุนมา สองรอบแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่3ก็คือเดือนนี้เป็นเดือนที่3แล้ว เมื่อสักครู่พี่จุนก็โทรสายตรงมาจากญี่ปุ่น นะครับบอกว่า ถึง พี่จะ ป่วยจะเจ็บอะไรก็ตามเนี่ยพี่จะทำบุญ จนกว่าจะตาย <laughs> ผมก็เลยบอกว่าพี่จุนคนทำบุญไม่ตายง่ายหรอกนะครับก็ยังไงก็ขอให้ ครอบครัวพี่จุนนะครับขอให้ผ่านอุปสรรคในการ ทางด้านสุขภาพนะครับขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ จุดแรกที่เราจะไปก็คือวัดทาสองท่าคือวัดเดิมเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับเพราะว่า ตะกี้โทรประสานหลวงพ่อไว้ละนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาจะไปทำบุญเนี่ยต้องนัดพระเหมือนเดี๋ยวพระไม่อยู่วัด นะครับแล้วก็ไปเกอร์ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ส่วนที่เหลือจากการทำบุญกับพระแล้วเนี่ย เราก็จะเอาเดือนที่แล้วนี่ ผมเอาไปแจก ผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็คือเป็นชาวบ้านในหมู่บ้าน ผมเนี่ยแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง นะครับก็ทำมาครั้งแรกนี่เป็นหมู่บ้านทา สองท่านะครับและครั้งที่ผ่านมาก็เป็น คนยากไร้หมู่บ้านทาปาสักนะครับส่วนเดือนนี้เราจะเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ คือผมจัดให้พี่จุนไว้50ชุดนะครับถวายพระ นะครับถวายพระ5ชุด นะครับที่เหลือ45ชุดเนี่ย ผมจะไปแจกนักเรียนนะครับนักเรียนโรงเรียนของหมู่บ้านนะครับคือโรงเรียน บ้านทาปาสัก นะครับซึ่ง มีชั้นเรียนตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงม.3 นะครับ แต่มันเป็นโรงเรียนชนบทนะเนาะเล็กๆนะครับซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็ยากไร้อยู่แล้วพ่อแม่นะครับเพราะว่าถ้าพ่อแม่มีตังก็จะส่งลูกไปเรียนในเมืองหมด นะครับเพราะฉะนั้น ห้องเรียนแต่ละห้องก็จะมีเด็กนักเรียน จำนวนไม่มากนะครับเท่าที่ผมประสานได้ก็คือ รอบนี้ผมจะเอาไปแจกนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 ซึ่ง3ชั้นเนี่ยรวมแล้วได้40คนพอดี นะครับ40คนเพราะฉะนั้นของที่เหลืออีก45ชุดก็จะให้นักเรียน จะให้นักเรียน40ชุดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นให้อาจารย์นะครับให้อาจารย์ประจำชั้นนะครับอีก5ชุด นะครับ ก็จะครบพอดี
เดี๋ยวเราจะทำการประเคน ยังสาธุ น้ำเต้าหู้เนาะเป็นน้ำปานะ จตุปัจจัยทั้งหลายขออนุโมทนา บุญกุศลกับท่านเจ้าภาพน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นี้เป็นของคุณจุนอิวาตะท่านแรก พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพคุณซากตะ มิสุภูมิ สาธุ อนุโมทนากับท่านเจ้าภาพคุณฮิโตมิอิวาตะสาธุ อนุโมทนากับท่านเจ้าภาพคุณไทโยอิวาตะสาธุ อนุโมทนากับคุณซากุระอิวาตะสาธุ อันนี้เป็นท่านเจ้าภาพน้ำ เต้าหู้ปลาท่องโกไปก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นได้รับบุญกุศล จากการถวาย น้ำปานะทั้งหลายนี้นะครับให้เป็นบุญกุศล ซึ่งจะเป็นคำภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสให้พร กับผู้ถวายภัตตาหารสัพพบริวารทั้งหลาย ให้เป็นผู้มีความเจริญด้วยอายุก็คือมีอายุมั่นยืนยาว เป็นผู้มีวรรณะก็คือเป็นผู้มีวรรณะผิวพรรณผุดผ่องใส เป็นเสน่ห์มาตาเมตตานั้น ไปถึงยังทุกท่าน เป็นกำลังของวรรณะสุขะให้เกิดความสุขกายสุขใจ ในการที่จะประกอบกิจการงานใดต่อไปจะให้พรเป็นภาษาบาลี ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมยะถา วาลิวหา ปุลาปาลิปุเรนติ สาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุ สังกปาจันโทปนะละโส ยะถามณิโชติ ระโส ยะถา สัพพโรควินิโมโต
ครับและที่เห็นอยู่นี่เป็นอาคารของชั้นเรียนของเด็กชั้นป.4 ป.5 ป.6 นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่โรงเรียน บรรทาปาศักดิ์นะครับ ก็ตามวัตถุประสงค์นะครับวันนี้เราจะ นำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ซึ่งเป็น ศรัทธาจากคุณจุนอิวาตะประเทศญี่ปุ่นนะครับ คือจะทำบุญกับผมเนี่ยทุกเดือนเลยเดือนละครั้งทุกวันที่19ตรงกับวันเกิดนะครับปีนี้ก็จะเปลี่ยนแนวมาแจกนักเรียนบ้าง ไม่รู้นักเรียนจะกินหรือเปล่าไม่รู้ กินไหมลูก <laughs> คือนักเรียนนะครับป.4 ป.5 ป.6 และบางส่วนเด็กยังไป ทำกิจกรรมอยู่อาจารย์ นะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์กล่าว เป็นตัวแทนกล่าวสักนิดหนึ่ง คุณจุนอิวาตะนะครับอยู่ประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ
ครับ
จากโรงเรียนบ้านทาป่าสักนะคะ ก็ในนามของโรงเรียนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณจุนอิวาตะมากนะคะ ที่มอบน้ำเต้าหู้ขนมนะคะ ให้กับเด็กๆโรงเรียนเรานะคะโรงเรียนเรานักเรียนชอบไหมคะ ชอบครับ โอเคค่ะก็
แล้ว ขอบคุณคุณจุนประเทศญี่ปุ่นนะ
ขอขอบคุณเขาหน่อย
ป.4 ยกมือ
ป.4
อาจารย์เป็นคนแจกกันเดี๋ยวผมถ่าย
โอเคได้ค่ะป.4 เดี๋ยวทีละแถวนะคะ ลุกขึ้นมาแล้วก็รับแล้วก็ไปนั่งที่เดิมนะคะแถวนี้ก่อนลุก พี่เบน
บนก่อน
ค่ะ
บนก่อนบนที่อะไรก่อนลูก
โอนได้ไหมอ่ะ
บน
โอนเดี๋ยวอ้าว
ตอนนี้เด็กกำลังมารับน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋จากอาจารย์
ค่ะ
นะครับ จะได้ครูอ้อมไม่อยู่นะ
ค่ะ นี่ครับ แถวที่สองค่ะ
สองมาเลยลูกอ่ะลูก
รับเลย ต่อไปป.5 ค่ะ ค่ะ
น้ำเต้าหู้ไปด้วยเลยโอ้
ไปค่ะ
ได้ไหมลูก
ไปได้ไหม
ตามกีบเนี่ย อุ่นๆอยู่เลยนะลูกกินแบบ
อุ่น
เอาแล้วเข้ากับบรรยากาศเหรอ คุณครับด้วย
ครับ ต่อไปป.6 ลูกแถวแรกลุกเลย เดี๋ยวรอ
อันนี้เป็นเด็กชั้นป.6
ค่ะ 5โอเค
ทั้งหมดเหรอ
นี่โชว์หน่อย1 2 3โชว์ขึ้นมา
เอ้
นะครับทุกคนก็มีความสุขดีนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ขอบคุณ
ย ได้ทุกคน
นักเรียนทุกท่านนะครับ ที่ ทำกิจกรรมร่วมกันเนาะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาแจกกันอีกนะครับ ก็พูดพร้อมกันขอบคุณค่ะ1 2 3